เมื่อวานไปงานฮาโลวีนมาครับ ต้องบอกเลยว่าสาวๆเยอะมาก และไม่ใช่แค่สาวๆนะ หนุ่มๆก็เยอะเช่นเดียวกันครับ ตอนแรกจูชวนไปงานฮาโลวีนที่สวนสนุกก็ไม่ตื่นเต้นอะไร ถ้ารู้ว่าสาวเพียบขนาดนี้ชวนกันมาตั้งแต่เช้าแล้วครับ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เราออกไปงานอะไรแบบนี้ด้วยกัน ช่วงนี้เอาลูกไปอยู่กับพ่อตาแม่ยายครับ เลยมีโอกาสได้ออกไปเที่ยวกันเยอะหน่อย ก่อนทางเข้างานนะครับ จะมีร้านแต่งหน้ามาเปิดให้บริการเยอะมาก แต่ราคานี่สูงทีเดียวครับ เท่าที่ผมเห็นถูกสุดนะ ก็ประมาณ 200 กว่าบาท แต่งนิดเดียวเองไม่มีอะไรเลย ส่วนเจ้าหูนี่ครับก็100กว่าบาท ค่าเข้าประมาณ 150 หยวนครับ หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ 700 กว่าบาท เข้าไปแล้วสามารถเล่นเครื่องเล่นอะไรก็ได้ไม่จำกัด น่าจะเป็นเพราะเหตุการณ์ที่เกาหลีที่เพิ่งเกิดขึ้นด้วยทำให้วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูแลกันเยอะมากครับ ทั้งภายนอกและภายใน เครื่องเล่นในสวนสนุกก็มีหลายอย่างนะครับ แต่ไม่ได้เล่นอะไรเลย วันนี้ตั้งใจมาเข้าบ้านผีสิงอย่างเดียว บ้านผีสิงที่นี่ไม่น่ากลัวเลยครับ บ้านเราน่ากลัวกว่าเยอะ บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความสนุกสนานครับ สาวๆที่นี่เธอพยายามแต่งตัวกันให้น่ากลัว แต่สิ่งที่ผมรู้สึกนอกจากไม่น่ากลัวแล้วกลับน่ากินซะมากกว่า ปกติทำคอนเทนต์แถวบ้านรู้สึกตัวเองหนุ่ม เพราะว่ามีแต่คนแก่ แต่พอมาที่นี่รู้สึกแก่ทันทีครับ เพราะมีแต่วัยรุ่น เฉิงตูมีประชากรประมาณ 20 กว่าล้านคนครับ และสวนสนุกที่ได้รับความนิยมที่สุดก็เป็นที่นี่ ถ้าถามผมว่าที่ไหนวัยรุ่นมารวมตัวกันเยอะที่สุดก็เห็นจะเป็นคืนฮาโลวีนที่สวนสนุกแห่งนี้เนี่ยแหละครับ เขาเปิดกันดึกครับ ปิดเที่ยงคืนกันเลยทีเดียว เพื่อให้เข้ากับงานก่อนจบงานเขามีขบวนพาเหรดบรรดาผีต่างๆ มาแสดงความขอบคุณลูกค้าที่มาให้บริการวันนี้ครับ เพื่อนๆที่อยู่เฉิงตูหรือมีโอกาสได้มาเที่ยวเฉิงตูช่วงฮาโลวีนถือเป็นงานอีกหนึ่งงานครับ ที่ควรมาดูด้วยตาตัวเองสักครั้ง